สวัสดีค่ะ คุณครูรักเองนะคะ สอนในรายวิชาศิลปะค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนในเรื่องของทัศนธาตุนะคะ เนื้อหาสาระความรู้จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ทัศนธาตุนะคะ ก็หมายถึงส่วนสำคัญที่รวมกันเป็นรูปร่างของสิ่งต่างๆนะคะ ตามที่ตาเรามองเห็นนะคะ ส่วนประกอบของทัศนธาตุนะคะ ก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ก็คือ เส้น สี รูปร่าง รูปทรงนะคะ แล้วก็พื้นผิว พื้นที่ว่างนะคะ แต่ว่าวันนี้ ครูรักจะมาสอนในเรื่องของเส้นนะคะ เป็นองค์ประกอบของทัศนธาตุนั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่าผลงานชิ้นนี้มีเส้นลักษณะใดบ้างนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนคิดในใจนะคะว่าเส้นที่นักเรียนเห็นนะคะมีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ ลองเดาดูนะคะ อ่ะ อย่างที่ครูรักเห็นนะคะครูรักเห็นเป็นเส้นโค้ง เส้นตรง นะคะ แล้วก็เส้นอิสระ นะคะ เส้นตรง เส้นโค้ง แล้วก็เส้นอิสระที่สอดคล้องกลมกลืนกัน นะคะ อ่ะ เส้นนะคะเป็นองค์ประกอบสำคัญในงานศิลปะนะคะ จะประกอบไปด้วยเส้นต่างๆมากมายเลยนะคะ อ่ะ เส้นหมายถึงการเคลื่อนที่ของจุดที่เรียงต่อกันไปที่ทางที่กำหนดนะคะ เส้นนะคะเราต้องเริ่มจากจุดก่อน การที่เราจะวาดโครงสร้างต่างๆได้นะคะ เราต้องเริ่มจากจุดนะคะ แล้วก็ลากไปตามทิศทางที่เราต้องการนะคะ ตามทิศทางที่เรา กำหนดนะคะ อยากจะวาดรูปทรงรูปร่างไหนนะคะ เราก็ ไปในทิศทางนั้นนะคะ เส้นนะคะก็มีหลากหลายลักษณะเลยนะคะ เช่น เส้นตรงแนวตั้งนะคะ เส้นตรงแนวนอน แล้วก็เส้นเฉียงนะคะ เส้นหยัก เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งแบบก้นหอย เส้นโค้งวงแคบนะคะ แล้วก็เส้นประค่ะ อ่ะเส้นนะคะก็มี สามประเภทด้วยกันนะคะก็คือเส้นที่เกิดจากธรรมชาตินะคะเส้นที่เกิดจากธรรมชาตินะคะก็คือเส้นที่ มนุษย์ไม่สามารถกำหนดขึ้นเองได้นะคะมันเกิดจากธรรมชาตินะคะหรือว่าปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะคะอย่างเช่น ปรากฏการณ์ฟ้าร้อง นะคะหรือว่าจะเป็น ต้นไม้นะคะลวดลายลายเส้นของมันนะคะต่อไปนะคะประเภทที่สองเส้นที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งต่างๆรอบตัวเรา นะคะเส้น ต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะอย่างเช่นตะกร้านะคะเห็นไหม ก็จะมี เส้นโค้งนะคะเส้นตรงนะคะให้เป็นรูปร่างรูปทรงเพื่อใช้งานได้นะคะอันนี้ก็คือเส้นที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะคะต่อไปค่ะเส้นที่เกิดขึ้นจากงานทัศนศิลป์นะคะเส้นที่เกิดขึ้นจากงานทัศนศิลป์นะคะก็คือเส้นที่เราใช้ในงานจิตรกรรมนะคะงานปั้นงานสถาปัตยกรรมนะคะงานปั้นก็คืองานประติมากรรมนั่นเองนะคะ เส้นในธรรมชาตินะคะคือเส้นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างอย่างเช่นเส้นของใบไม้นะคะก็จะมี โครงสร้างที่สวยงามตามธรรมชาตินะคะมนุษย์ไม่สามารถที่จะกำหนดขึ้นเองได้นะคะมันเกิดขึ้นเองนะคะ เส้นของม้าลาย นะคะ เส้นของธรรมชาตินะคะก็จะมีเอกลักษณ์ของมัน นะคะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันนะคะ อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นเส้นของกิ่งไม้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะเส้นของอ่าใยแมงมุมนะคะอันนี้ก็เกิดจากสัตว์นะคะที่สร้าง ลวดลายเส้นขึ้นมาเองนะคะมนุษย์ไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ อ่ะต่อไปค่ะประเภทที่สองนะคะก็คือเส้นในสิ่งแวดล้อมเส้นที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นเส้นของสายยางนะคะหรือว่าเส้นของอุปกรณ์เครื่องใช้ รอบๆตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างนะคะหรือว่าสมุดหนังสือนะคะก็จะมีลวดลาย ของมันนะคะ อ่าอันนี้นะก็เป็นเส้นของกรอบประตูนะคะเส้นของกรอบประตูเห็นไหมก็จะมีเป็น เส้นตรงนะคะเส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนนะคะแล้วก็เป็นเส้นโค้งนะคะ อ่าอันนี้ก็เส้นของสะพานนะคะ อยู่ที่มนุษย์จะสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็กำหนดมันนะคะ อยากจะออกแบบโครงสร้างของสะพานให้มีลักษณะแบบไหนนะคะ เราก็ต้องอทำการวาดเส้นนะคะ สร้างโครงสร้างออกแบบมาก่อนนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ เส้นในงานทัศนศิลป์นะคะ เส้นที่ปรากฏในผลงานศิลปะนั่นเองนะคะ อย่างเช่น งานวาดภาพระบายสีนะคะอันนี้เราก็ใช้เส้นนะคะ เป็นตัวกำหนดรูปร่างรูปทรงนะคะ รูปวาดที่เราชื่นชอบนะคะ รูปวาดที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับคนดูได้ชมนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นเส้นในงานปั้นนะคะ อันนี้ก็เกิดขึ้นจากดินน้ำมันนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นเส้นนะคะ แล้วก็เอามาประกอบกันให้เป็นรูปร่างรูปทรงที่สวยงามนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็เป็นเส้นในงานสถาปัตยกรรมนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าราชมังคลาสถานนะคะ สนามกีฬานะคะ ที่อยู่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ก็จะมี โครงสร้างนะคะ ลายเส้นที่สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นงานสถาปัตย์นะคะ เป็นวัดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีโครงสร้างของมันนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างงานสถาปัตย์ขึ้นมาได้นะคะ เราต้องมีการออกแบบโครงสร้างนะคะ โดยใช้ลายเส้นเป็นตัวกำหนดรูปร่างรูปทรงตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบกันนะคะะ จากภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นว่าเป็นเส้น ในประเภทใด นะคะอันนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นเส้นในงาน ทัศนศิลป์นะคะ ในระหว่างนี้ให้นักเรียนคิดตามด้วยนะคะ รูปภาพนี้นะคะ สังเกตว่ามันจะมีเงา นะมีเสา มีสะพาน มีน้ำนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นเส้นในประเภทใด อ่า อ่าอันนี้นะคะเป็นเส้นในสิ่งแวดล้อมนะคะทำไมถึงเป็นเส้นในสิ่งแวดล้อม นักเรียนอาจจะเห็นว่าอ่าเป็นเงา เงาเนี่ยมันเกิดจากแสงแดด แสงแดดก็คือธรรมชาติไม่ใช่หรอนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็คือเงานะคะเกิดขึ้นจากเสานะคะ เสาแล้วก็สะพาน นะคะ เงาเนี่ยนะคะก็ตกทอดเป็น รูปร่างรูปทรงของสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ส่วนแสงแดดก็มากระทบอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็เป็นเส้นในงาน อ่าเป็นเส้นของ ธรรมชาตินั่นเองนะคะอันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะเส้นนะคะก็มีทั้งหมดสามประเภทด้วยกันก็คือเส้นในธรรมชาติเส้นในสิ่งแวดล้อมแล้วก็เส้นในงานทัศนศิลป์นะคะเส้นในธรรมชาตินะคะก็จะเป็นพวกใบไม้พวกสัตว์ ต่างๆนะคะที่มนุษย์ไม่สามารถกำหนดเองได้นะคะมันเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะคะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะนี่เส้นในสิ่งแวดล้อมค่ะก็อย่างเช่นสิ่งของรอบตัวเรานะคะสายยางอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นเส้นในงานทัศนศิลป์นะคะเป็นงานเพ้นท์นะคะงานจิตรกรรมงานปั้นหรือว่าประติมากรรมงานสถาปัตยกรรมนั่นเองนะคะ อ่าโอเคค่ะ กิจกรรมนะคะคุณครูรักก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะไปทบทวนนะคะแล้วก็ลองสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะโดยใช้เส้นที่มีหลายลักษณะนะคะอย่างที่คุณครูรักได้บอกไปนะคะว่ามีเส้นอะไรบ้างครูรักก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะใช้เวลาว่างนะคะเวลาที่อยู่บ้านนะคะก็อยากจะให้ ลองสเก็ตชิ้นงานดูนะคะสเก็ต บ้านของตัวเองนะคะสเก็ตธรรมชาติรอบข้างนะคะว่าเป็นยังไงนะคะลองสร้างสรรค์งานให้มันสวยงามดูนะคะ ต่อไปนะคะครูรักนะคะวันนี้ก็มี ใบงานมาฝากนะคะก็เดี๋ยวครูรักจะแนบให้นะคะใบงานตัวนี้นะคะก็เป็นใบงานเกี่ยวกับ ให้นักเรียนนะคะจำแนกเส้นที่ปรากฏในภาพว่าประกอบไปด้วยเส้นชนิดใดบ้างนะคะอย่างรูปภาพนี้นะคะ อันนี้นะคะสามรูปภาพนี้ จำแนกเส้นที่ปรากฏในภาพว่าประกอบด้วยเส้นชนิดใดบ้างก็อย่างเช่น เส้นอะไรเส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนนะคะหรือว่าเส้นเฉียงเส้นโค้งนะคะเส้นขดก้นหอยเส้นหยักนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อ่ะคุณครูรักก็อยากจะฝากนะคะให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย